ครับ สำหรับคลิปนี้เขาก็มากรีดยางตามเคยครับ ทีได้ละสี่มีดแล้วครับ หลังฝนตก แต่ก่อนเผื่อท้ายดูครับคลิปกรีดยาง มือนี่บ่ค่อยเลยลงครับคลิปกรีดยาง พอยังเจ้ ผมมีคนถือกล้องให้ครับ ตาก็ไปเอียงมีดนิดนึงครับ เอียงแบบ กรีดยากแน่ครับตัวนี้มันติดปุ่มเนี่ย ยางกันไหลดีครับหลังกินน้ำฝนครับ ยางข้นดี ส่วนส่วนต่อไปครับ ยางกับบ่งามเท่าใดหรอกครับ อีกมือเดียว เอียงมีดนิดนึงครับ เวลาปากเขาต้องเอียงแบบนี้ครับมันถึงท่อน้ำยางเลยนะมันถึงท่อน้ำยางแบบนี้ครับ เพราะว่า ถ้าเขาปักบ่ถึงท่อน้ำยางก็จาก นิ้วหนึ่งนี่ประมาณนิ้วหนึ่งนี่ นับไล่เบิ่งครับสมมุติว่าสิบต้นก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบต้นก็หนาหนึ่งครับ ประมาณนั้นแหละครับมันจะถิ่มไป กล้องสั้นครับ เพราะว่าถือเอง มือหนึ่งก็ต้องจับนี่ครับ มันก็เลยสั่น เบื้องต้นนี่ต้นสุดท้ายแล้วครับ ช่วงนี้ออกดีครับยางครับ เพราะว่าฝนตก ดินมันซุ่ม ยางก็เริ่มออกครับ ถักเส้นไหมครับ ถักบางๆครับไม่ต้องลึก เวลาตอกลิ้นก็จะตอกแบบนี้ครับถ้าตอกแบบนี้ ถ้าตอกแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะ มันจะสั้นครับยางจะไหลคล่องครับเราต้องตอกแบบนี้ครับนี่ เอียงแบบนี้ครับนี่ เนี่ย จะมีนิดนึงครับ กรีดบางๆครับไม่ต้องกรีดหนา นี่ครับขีดขีดเส้นก็ประมาณนี้ครับบางๆคือว่ายางไหลดีครับ เห็นเบิ่งใกล้ๆครับ รถใหญ่ครับ อาจจะเห็นนะครับ รถใหญ่ข้นดีครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ